ดังนั้นนะครับเราอย่าไปเติมทุกข์ให้กับเขาแต่สร้างให้เขาเห็นถึงผลประโยชน์ที่เขาพึงได้เมื่อได้ผลประโยชน์แล้วนะครับอะไรที่เป็นความเชื่อเขาจะย้อนกลับมาทำเอง ดังนั้นการขึ้นฮวงจุ้ยอย่างโชคต่างจากสำนักอื่นนะ คนอื่นนะครับโยนวิชาเข้าไปแล้วก็ เอาวิชาเป็นตัวหลอกล่อขายฝันหรือว่าศรัทธาของลูกค้าแต่สุดท้ายเวลาไม่ได้เป็นไงบ้างลูกค้าก็เฟลก็กลับมาบ่นว่าทำไมจัดแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นบางครั้งจัดแล้วก็แย่ลงต้องไปกู้เงินมาต้องไปยืมเพื่อนมาจัดไอ้อย่างเงี้ย เราเรียกว่าเป็นโทษนะ แต่อย่างโชคไม่ให้เขาเห็นเงินเวลาเห็นเงินแล้วจะให้ทำอะไรมันง่ายไหม แล้วรู้ไหมครับเวลาเขาเห็นเงินแล้วแนะนำให้ทำอะไรนะครับศรัทธาเขาจะเบ่งบานมาก เขาจะรู้สึกว่าสนุกอ่ะ อยากได้เคล็ดอีกเพราะเขาเชื่อว่าถ้าได้เคล็ดอีกยอดขายต้องดีขึ้นแต่เราเหรอครับถ้าจะให้ยอดขายดีขึ้น เขาต้องทำยอดขายให้ดีขึ้นก่อนแล้วเราจะให้เคล็ด กลายเป็นว่าลูกค้าต้องการเคล็ดจากโชคมากๆเพราะเคล็ดจากโชคแต่ละอย่างที่ปล่อยให้เท่ากับอะไรรู้ไหมเป็นตัวการันตีว่าเขา success และสำเร็จแค่ไหน ดังนั้นที่พี่ถามผมว่าต่อให้แพงแค่ไหนเขาก็อะไร
สู้
เขาก็สู้ ไม่ได้แค่สู้อย่างเดียวนะเขาจะ request เลยอาจารย์ให้เคล็ดผมได้ยัง นี่ผมได้เท่านี้แล้วนะ เราไม่กระดากที่จะขายเลยนะ ต่อให้กำไรบานพรุ่งบางครั้งเขาก็ต้องมาง้อ ไอห้องเก่าที่พี่เรียนอะเคล็ดสำหรับโชคจัดไว้นะครับไม่ได้กะขายในบางมุมนะครับอาจารย์เอานี้ไปได้ไหมของอาจารย์ที่ผมชอบเนี่ยมีพลังนี้นะอ้าวไอ้เหี้ยเคล็ดกู เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนั้นไปแสดงว่านะเขามีความสุขที่ได้จ่าย แต่ทุกวันนี้นะครับโชคไม่เอาเคล็ดแล้วนะ เคล็ดสอนเพื่อให้พวกพี่นั่นไปเพราะถ้าโชคบุกตลาดในเรื่องเคล็ดหรือต่างๆพวกว่างานพวกพี่ก็จะไม่น่าเชื่อถือ แต่ช่องทางที่จะได้เคล็ดหรือมีเคล็ดอะไรที่ต้องใช้โชคจะแนะนำจะสอนพี่เต็มที่ หรือมีอะไรให้ก็จะเอารูปลงในไลน์ให้อะไรให้พี่ไปได้อะไรได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ยว่าเคล็ดเนี้ยก็ช่วยอะไรยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่ก็จำแนวทางไว้พวกนี้สำคัญมากกว่า วันนี้อาจจะไม่ได้เนื้อหาอะไรแต่มันเป็นบทสรุปของวันสุดท้ายนะ แต่โชคเอาวันสุดท้ายนึกออกไหมครับมาสรุปขึ้นต้นนี้ให้ฟังก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าคอร์สพรุ่งนี้เหรอ ไม่สอนเหมือนอย่างนี้ พรุ่งนี้เหรอครับเอา step หนึ่งขึ้นและเอาอย่างวันที่สรุปวันนี้นะครับไปจบวันสุดท้ายของเขา โชคต้องการ test ดูว่าอะไรรู้ไหม ศักยภาพคนอ่ะเข้าใจก่อนแล้วปรับตัวได้ดีแค่ไหน กับไม่เข้าใจเลยแล้วค่อยๆมาสรุปตอนวันสุดท้ายให้เข้าใจอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับโชคนะโชคคิดว่าการเข้าใจก่อน มันจะรู้ว่าเนื้อหาที่เรียนมีคุณค่าชัดเจนแค่ไหน และจะสนใจใส่ใจกับมันได้ดีแค่ไหน อันนี้สำคัญมากกว่า มันจะต่างกันตรงนั้น กี่โมงครับพี่ต้น
อาจารย์คะ จากเคสโรงกลึงอะค่ะถ้าเราได้ไปจับตรงหน้างานจริงๆแล้วเราจะไปขอเอกสารเขามาดูเหรอคะ
พี่ครับ ความสามารถอย่างหนึ่งที่โชคจะต้องสอนพี่ โชคเป็นเทพในเรื่องคำว่าดวงยาม หรือจับอะไรไทยก็ได้ เห็นหน้างานเห็นอะไรก็แล้วแต่นะ สุดท้ายโชคจะสอนคำว่าดวงยามที่เป็นจุดกระทบเนี่ย เห็นจดไว้นิดหนึ่ง เห็นบ้านรู้คน เห็นคนรู้ปัญหา เห็นบ้านรู้คน เห็นคนรู้ปัญหา
อาจารย์ครับถามนิดนึงครับ
ครับผม
โรงกลึงนี้ก่อนหน้านี้คือเขาไม่ได้ดูแล ธุรกิจตัวเองใช่ไหม
เขาคิดว่า เขานั่งคุยแล้วเขาวิ่งไปหางานนั่งคุมเองทุกอย่าง แต่ด้วยความที่ว่าเป็นวิศวกรปโทแล้วเก่งหาลูกค้าเก่งหางานเยอะ แต่ด้วยความนั่นน่ะ ความไว้ใจหรืออะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นทั้งหมด โชคให้ก่อนที่จะไปโชคให้เขาทำชาร์ตดูเลยว่าศักยภาพการผลิตเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่เพราะโชคเห็นชาร์ตปุ๊บโชคก็รู้เลยว่าอะไรผิดปกติ โชคก็จริงๆอ่ะการเดินดูหน้างานโชคเดินดูกี่นาทีนะ10 นาทีได้ไหม เดินดู10 นาทีเห็นปัญหาละโชคพาขึ้นไปห้องทำงาน ท้ายเขาพาขึ้นไปห้องทำงานแล้วโชคก็นั่งใส่เลย นี่ผิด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 ทำตามนี้แล้วเนี้ยรู้สึกเราดูกันเร็วมากนะที่นั่น
เร็วครับ
ทุกทีเราจะ3 ชั่วโมงที่นั่นประมาณชั่วโมงกว่าจบทำตามนี้ให้ได้ก่อนแล้วโชคจะดูกลับมาดูใหม่ แค่นั้นเอง ง่ายพี่ง่ายจริงๆมันมีหลายหลายธุรกิจมันเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้น
ปกติ3 ชั่วโมง
ไม่ใช่ครับหมายว่าตั้งแต่อายุ20กว่าเนี่ยครับ ใช้เวลาช่วงที่แบบเริ่ม
ใจกล้าหน้าด้านกูไม่มีอะไรจะเสีย
เข้าฝักอะครับประมาณกี่ปีครับ
29พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนเห็นดีกว่า เห็นบ้านรู้คนเห็นคนรู้ปัญหาเห็นปัญหารู้ทางแก้ไข จดเพิ่มเห็นปัญหารู้ทางแก้ไข อันนี้คือลูปของความสำเร็จนะ เห็นบ้านรู้คนเห็นคนรู้ปัญหา เห็นปัญหารู้ทางแก้ไข โชคถึงได้บอกพี่ไงตราบใดเราไม่รู้ปัญหาเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลย แต่เชื่อบ้านมันจะทิ้งรอยเท้าเห็นปัญหา คนความคิดเสื้อผ้าหน้าผมแววตามันก็จะทิ้งให้เห็นปัญหาจริงไหม เวลาคนนะครับ ไม่มีจุดหมายหรือชีวิตยังไม่สักเซสนะจะไม่มีความเนี้ยบ จะชีวิตง่ายๆอะไรก็ได้ดูโทรมดูอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่มีความเนี้ยบมันจะไม่มีความมีราศีเกิดขึ้นเสื้อผ้าอะไรง่ายๆบุคลิกก็ง่ายๆแล้วแต่พวกนี้มันจะบ่งบอกถึงบุคลิกภาพได้หมดเลยนะว่าซ่อนปัญหาอะไรไว้
มันจะไปเอง
พี่ครับแววตาไม่เคยหลอกคน
จริง
ความวิตกความกังวลความเหม่อความอะไรคำพูด มนุษย์นะครับแปลกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเครียดเรื่องใดนะเรื่องนั้นชอบขุดมาพูดซ้ำ ถามซ้ำจะวนลูป
จะวนก็จะรู้ ใช่ครับ
แสดงว่าเรื่องนั้นคือเรื่องในใจเขาที่จะต้องอะไร ที่เราจะต้องแก้และช่วยรักษาให้เขาให้ได้แค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในการอ่านศาสตร์ของโชคนะครับอ่านทั้งหมดนะสิ่งแวดล้อมก็ต้องอ่านคนก็ต้องอ่าน ทุกอย่างก็ต้องอ่าน เฮ้ยฤกษ์ยามก็มีไม่ใช่ว่าไม่สอน แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นวิชาอะไรแค่นั้นแต่มันเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันสะดวกและมันจับตัวได้ง่ายเพราะสุดท้ายนะครับทำให้เห็นดีกว่าโม้ให้ฟังอันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมแล้ววิชาดีต้องให้คุณกับผู้ใช้ก็ต้องใช้ได้จริงๆอันนี้สำคัญมากกว่ามากมาก มีอะไรจะถามอีก พี่ชายว่าไง
ไม่ครับ
สวยๆ
ตอนนี้ยังค่ะ
ไปคิดโปรเจกต์มานะมึงกูจะไฟท์มึงให้เต็มที่เลย
แล้ว
คราวนี้ครับผม
ถาม นอกเรื่องนิดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยกูนอกเรื่องมาตลอดแล้วเนี่ย
คือผมอยากถามว่ามันเกี่ยวกับ เรื่องดวง7ตัว9ฐานนี่มัน
ไร้สาระ
ไม่เกี่ยวกันเลยใช่ไหมครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
ดวงทุกชนิด เป็นการอ่านกรรมเก่า และเอาตารางของกรรมเก่าพื้นของกรรมเก่ามาผูกกับปัจจุบันเพื่อเกี่ยวโยงอนาคต จำคำพูดโชคไว้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่แม่นที่สุดคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั่นคืออดีต แต่สิ่งที่เป็นอนาคต มันมีโอกาสจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ ดังนั้นถ้าพื้นดวงบอกว่าจน คุณไม่คิดที่จะรวยเหรอ ถ้าพื้นดวงบอกว่ารวย
คุณก็จนได้
จะทำยังไง ฟังใหม่ ต้นสนต้นแม่เอามาเพาะเนื้อเยื่อ ได้ลูกสนมา3ต้น สมมุติที่ภูเขานะ ต้นแรกปลูกที่ชายเขา ต้นที่2ปลูกที่กลางเขา ต้นที่3ปลูกที่ยอดเขา ต้นแม่ต้นเดียวกันพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อ เหมือนกันเข้าใจไหม แต่ถามคำถามง่ายๆต้นไหนอยู่สูงที่สุด
ยอดเขา
ต้นบนยอดเขา ถ้าเปรียบเป็นคนก็เลือดสีน้ำเงิน
เข้ม
กษัตริย์ผู้นำ กลางเขาก็คนรวย ที่ราบก็ไพ่ คนจน แต่เกิดวันเดียวกันได้หมดทั้ง3คนไหม
ได้
บางคนเกิด5ธันวาทั้งหมดเลย
ใช่
แต่5ธันวาก็มีคนจนไหม
มี
คนรวยมีไหม
มี
แต่กษัตริย์มีแค่
องค์เดียว
ดังนั้นอ่ะอย่าบ้าจนถึงขนาดเอาตารางกรรมมาล็อกอนาคตณปัจจุบัน มันอยู่ที่ สังเกตไหม คนจนไต่เต้าขึ้นมาเป็นคนรวยได้ไหม
ได้
ได้
แล้วคนรวยตกต่ำมาเป็นคนจนได้ไหม
ได้
แต่กษัตริย์ไม่เคยตกต่ำเพราะฐานันดรมันเป็นสิทธิ์เราเรียกว่าเลือดพิเศษ เพราะบุญและบารมีของเขาก็ยกไว้ไม่แตะต้อง ดังนั้นนะครับคนเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกันอย่างโชคเรียนดวงมาเยอะมาก ดวงหลวงปู่มั่น เป็นอรหันต์ แต่ดวงขุนโจร ก็เกิดวันเดียวกับหลวงปู่มั่น
แต่ไม่เป็น
แต่ไม่เป็นอรหันต์ นักโทษในคุก มีทุกรหัสดวงเกิด และรหัสดวงเกิดที่นักโทษในคุกมีก็เป็นคนรวย คนจนหรือเป็นพระ ก็มีอีก ดังนั้นนะครับเวลา skill คิดเราแคบกรอบเราแคบเราจะเชื่อว่าณเวลานี้วันนี้ที่เราเกิด เราจะต้องเป็นอย่างนี้ ดาวมันมีคำว่าเชื้อชาติพันธุกรรมจริงไหมถ้าเราพูดถึงเรื่องดาวพี่ครับคนเกิดวันนี้ณเวลานี้ตอนนี้ ประเทศไทยก็มีคนเกิดอยู่นะเวลานี้นาทีนี้จริงไหม
จริงครับ
แอฟริกามีคนเกิดไหม
มี
อเมริกามีคนเกิดไหม
มี
จีนมีคนเกิดไหม
มี
ถามว่าทำไมเกิดเป็นคนไทยแล้วดาวนี้เดียวดาวนี้เป็นลัคนานะทำไมผิวมันสองสีล่ะ ทำไมบางคนแม่งขาวจั๊วทำไมบางคนแม่งโคตรดำเลยทั้งดาวเดียวกัน แสดงว่าอ่านดาวแล้วมาบอกว่าเชื้อชาติสีผิวก็ไม่ได้แล้วเห็นไหม
ไม่ใช่